การสร้างใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษี หรือว่าจะเป็นการสร้างใบกำกับภาษีพร้อมกับใบแจ้งหนี้นั่นเองค่ะ ให้ไปที่เมนูรายรับนะคะ แล้วก็หัวข้อใบแจ้งหนี้ แล้วก็กดปุ่มสร้างได้เลยค่ะ ต่อไปให้ระบุข้อมูลที่ต้องการนะคะ ช่องแรกก็จะเป็นอ้างอิงถึง ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่ต้องการระบุก็สามารถระบุเข้าไปได้เลยค่ะ ส่วนช่องเลขที่เอกสารนะคะ ระบบจะทำการ default ไว้ให้อัตโนมัติค่ะ แต่ถ้าเกิดต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ได้นะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้านะคะ ให้ทำการกด drop down ลงมา แล้วก็ค้นหาด้วยรหัสผู้ติดต่อหรือว่าชื่อผู้ติดต่อก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นวันที่ออกนะคะ ระบบจะ default ไว้ให้เป็นวันที่ปัจจุบันค่ะ ส่วนวันที่ครบกำหนดนะคะ ระบบจะทำการดึงมาตามการตั้งค่าขององค์กรนั่นเองค่ะ หากกิจการใดนะคะ มีการใช้ในส่วนของ PEAK Board ด้วยเนี่ย ก็สามารถที่จะกด drop down ลงมา แล้วก็จัดกลุ่มแยกประเภทตามต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลราคา เราสามารถที่จะกด drop down ลงมาแล้วก็เลือกได้ค่ะว่าช่องราคาที่เราจะกรอกเข้าไปเนี่ยเป็นแบบรวมหรือว่าแยกภาษีนั่นเองค่ะ สำหรับเอกสารฉบับนี้นะคะ เราจะสร้างเป็นใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษี ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเปิดเป็นไฟสีฟ้าไว้นะคะ ต่อไปเป็นรายการค้าค่ะ คอลัมน์แรกนะคะ เป็นสินค้า slash บริการ ให้ระบุรหัสสินค้าและบริการขึ้นมาได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นรายการที่เราจะต้องการออก แต่ว่าไม่ได้สร้าง item ไว้ที่เมนูสินค้าและบริการ เราสามารถที่จะเว้นคอลัมน์นี้เอาไว้ แล้วก็มาระบุข้อมูลนะคะ ผังบัญชีที่เราต้องการจะบันทึกในคอลัมน์บัญชีตรงนี้ได้เลยค่ะ คำอธิบายนะคะ ระบบเนี่ยจะทำการ default เอาไว้ให้ตามรายละเอียดของสินค้าและบริการนั้นๆค่ะ หรือว่าจะเป็นชื่อผังบัญชีนั้นๆนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไขก็สามารถที่จะพิมพ์เพิ่มเข้าไป หรือว่าลบข้อความเดิมออกก็ได้นะคะ ระบุจำนวนค่ะ ราคาต่อหน่วยนะคะ ส่วนลดต่อรายการค่ะ แล้วก็อัตราภาษี เมื่อระบุข้อมูลในใบแจ้งหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดปุ่มบันทึกร่าง หรือว่ากดปุ่มอนุมัติใบแจ้งหนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นอันสิ้นสุดการสร้างใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษีค่ะ หากต้องการจะพิมพ์นะคะ ก็กดพิมพ์ตรงปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่ากด drop down ลงมาเพื่อเลือกหัวพิมพ์เอกสารหัวอื่นๆได้นะคะ